สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอ.ปัฐ ยิปซีพยากรณ์ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่มีเข้ามาให้กับช่องอ.ปัฐ ยิปซีพยากรณ์นะคะ ก็ต้องกราบขอประทานอภัยที่อ.ปัฐไม่ได้จัดคลิปออกมาอย่างต่อเนื่องให้กับหลายๆคนที่ รอติดตามนะคะก็ไม่เป็นไรยังไงก็จะพยายามนะคะ ด้วยอะไรต่างๆมันมีเข้ามาตอนนี้ก็เยอะเหมือนกันในการไปรับงานอะไรเพิ่มเติมนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย และวันนี้เราก็จะมาดูพื้นดวงชะตาของคนชาวราศีเมษนะคะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ คนชาวราศีเมษนะคะเกิดในภพตนุนะคะซึ่งเป็น ภพแรกของจักรราศีโลกนะคะเป็นภพที่เกี่ยวข้องกับการเกิดการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะหลายคนนะคะจะต้องเรียกว่าต้องสู้ต้องเหนื่อยหนักก่อนที่จะ เดินทางไปสู่ความสำเร็จนะคะแม้ว่าบางคนนะอาจจะเกิดมาในครอบครัวที่มีฐานะนะคะแต่ก็อยากที่จะทำอะไรอะไรด้วยตัวของตัวเองมากกว่าที่จะพึ่งพาครอบครัวนะคะมันรู้สึก ภูมิใจนะคะแล้วก็สัญลักษณ์ของคนชาวราศีเมษก็คือแกะนะคะซึ่งมันสื่อนัยยะถึงการชอบความมีอิสระในการทำสิ่งใดๆนะคะ แล้วก็รู้นะว่าแกะเขาจะชอบอยู่ในทุ่งกว้างนะคะไม่ชอบใคร มาเรียกว่าปิดกั้นนะคะหรือให้อยู่ในที่แคบๆอะไรต่างๆเขาจะไม่ชอบ รักธรรมชาติชอบความมีอิสระนะคะโดยตัวตนจริงๆแต่ชีวิตจริงมันจะเป็นอย่างนั้นได้หรือไม่นะคะมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการที่จะ วาด แผนชีวิตของเราหรือเป้าหมายชีวิตของเราอย่างไรถ้าต้องการความสำเร็จความมั่นคงความเป็นปึกแผ่นความร่ำรวยมีชื่อเสียงมันก็อาจจะต้อง ลดความมีอิสระลงเราก็อาจจะต้องไป เรียกว่าเปลี่ยนแปลงความเป็นตัวตนของเราบ้างนะคะ ในบางครั้งบางคราวว่าอย่างนั้นเถอะนะคะ ดาวอังคารนะคะเป็นดาวประจำราศีของคนชาวราศีเมษนะคะเพราะฉะนั้นดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวที่สื่อในเรื่องของความกล้าหาญขยันอดทนนะคะและก็มีดาวพลูโต อีกหนึ่งดวงซึ่งเป็นดาวประจำราศีซึ่งหมายถึงการปฏิวัติการเผชิญอะไรที่เรียกว่าผาดโผนนะคะ ซึ่งทำให้มีอิทธิพลต่อคนชาวราศีเมษทำให้เขานั้นนะเป็นนักสู้ตัวยงนะคะกับปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เข้ามานะคะจนอยากจะบอกว่า ปัญหายิ่งเข้ามามากเท่าไหร่ยิ่งทำให้คนชาวราศีเมษนั้นเกิดปัญญาและมีความเข้มแข็งมีการเรียนรู้เกิดแนวคิดเกิดไอเดียใหม่ๆอะไรต่างๆนะคะเรียกว่าความสำเร็จเกิดจากการแก้ปัญหาก็ว่าได้เลยทีเดียวนะคะและก็ยัง เป็นราศีที่มีความ ขยันมุ่งมั่นเพื่อไปสู่เป้าหมายให้ได้นะคะสำหรับคนชาวราศีเมษนะและก็ เรียกว่าสามารถที่จะมองเห็นโอกาสในวิกฤตเสมอนะคะคนที่เรียกว่ามีความเขาเรียกว่ามี passion แล้วก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะเรียกว่าเป็นราศีที่ดวงดีนะคะ เกี่ยวกับการเดินสู่เป้าหมายนะคะและก็มันมีตัวที่เรียกว่า ช่วยจุดประกายให้กับคนชาวราศีเมษนั่นก็คือคนชาวราศีเมษเป็นคนธาตุไฟนะคะทำให้คนราศีเมษนั้นมีความทะเยอทะยานซึ่งเรียกว่านอกจากมีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วความทะเยอทะยานความ ขยันนะคะความมีพลังขับเคลื่อนอย่างเต็มกำลังคิดใหญ่ทำใหญ่นะคะใจใหญ่ใจร้อนแล้วก็ทำอะไรรวดเร็วนะคะ เพราะฉะนั้นนี่แหละคือส่วนหนึ่งซึ่งจะทำให้มีโอกาสที่จะเรียกว่า ไปถึงเป้าหมายได้อย่างรวดเร็วนะคะแต่ขณะที่เรารวดเร็วเราก็ควรจะมีสติด้วยนะคะมีความทะเยอทะยานเป็นสิ่งอะไรที่ดีทำให้เราไม่เฉยไม่อืดไม่ขี้เกียจนะคะมีโอกาสที่จะเรียกว่าสบายในตอนแก่นะคะเพราะฉะนั้นแต่ว่าบนความอะไรก็ตามเราจะต้องมีความเรียกว่ารอบคอบไม่ว่าจะทำอะไรนะคะรวดเร็วแต่ รอบคอบและก็มีสตินะคะ ในเรื่องของ ชีวิตของคนชาว ราศีเมษนะคะก็ต้องบอกว่า ต้องการความสมบูรณ์ความมั่งคั่งความสุข นะคะซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นธรรมดาของมนุษย์ทั่วไปซึ่งต้องการแต่คนชาวราศีเมษนั้นอาจจะต้องการ ความต้องการอาจจะมากเป็นพิเศษนะคะคนชาวราศีเมษนะคะที่มีความอดทนนะคะ กับการเริ่มต้นการเหนื่อยหนักนะคะการแก้ปัญหาอุปสรรคขยันมุ่งมั่นสม่ำเสมอนะคะและก็ลดในเรื่องของความใจร้อนนะคะให้ตัวเองใจเย็นขึ้นแล้วก็มีสติในการทำกิจกรรมการงานก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จสูง จุดสำคัญก็คือว่าคนชาวราศีเมษนั้นนะคะมีดาวพฤหัสเป็นดาวที่สื่อถึงความก้าวหน้าเพราะฉะนั้นดาวพฤหัสก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นดาวแห่งคุณธรรมนะคะเพราะนั้นจะต้องสร้างความน่าเชื่อถือน่าเคารพนะคะ ในตัวตนของตัวเองเพราะฉะนั้นคุณจะต้องมีการศึกษาหาความรู้เพื่อให้คุณนั้นเป็นคนที่เรียกว่ามีความรู้ความสามารถเป็นที่น่า เชื่อถือนะคะแล้วก็ ศึกษาหาความรู้เพื่อที่เองจะได้มีเรียกว่า อะไรดีอะไรไม่ดีอะไรผิดอะไรถูกเรียกว่ามีคุณธรรมในการที่จะตัดสินใจหรือในการที่จะทำกิจกรรมการงานอะไรนะคะ การพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาแล้วก็การหมั่นที่จะไม่ลืมที่จะคืนประโยชน์ให้กับ ผู้คนและสังคมในขณะที่คุณประสบความสำเร็จแล้วหรือในขณะที่คุณอาจจะยังไม่ถึงประสบความสำเร็จสูงสุดแต่ถ้าคุณสามารถทำได้นะคะคุณก็ควรจะทำสิ่งเหล่านี้นะคะและเมื่อคุณทำดังกล่าวแล้วนะคะสิ่งที่บอกไปแล้วสุดท้ายแล้วก็จะทำให้คนชาวราศีเมษเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะพบกับความรุ่งเรืองอย่างแน่นอนทั้งในเรื่องของการงานและการเงินนะคะส่วนในเรื่องของความรักนั้นนะ คนชาวราศีเมษก็จะได้คู่ที่เกื้อกูลส่งเสริมช่วยเหลือ กันและกันนะคะเป็นอะไรที่เรียกว่าจะต้องเหมาะสมกันถึงจะอยู่ด้วยกันได้นะคะและแน่นอนว่าจะต้องหน้าตาดีเพราะว่าดาวพระศุกร์นะคะเป็นดาวที่สื่อในเรื่องของความรักนะคะคนชาวราศีเมษจะเลือกมองหาเลือกเฟ้นคนที่ถ้าไม่หน้าตาดีก็จะต้องมีคุณสมบัติอันใดอันหนึ่งซึ่งเรียกว่าคู่ควรนะคะนั่นก็คือส่งเสริมเกื้อกูลช่วยเหลือ หรือจะได้ทั้งหมดทั้งมวลก็จะเป็นอะไรที่ ขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละบุคคลนะคะอันนี้นะคะและนี่ก็เป็นการดูดวงของคน ชาวราศีเมษซึ่งเป็นพื้นดวงชะตาโดยรวมนะคะส่วนรายละเอียดปลีกย่อยนะคะก็จะจัดให้มีขึ้นเป็น เรื่องๆไปอาจจะเป็นในเรื่องของจุดเด่นจุดด้อยเป็นยังไงความรักเป็นอย่างไรอันนี้ก็เป็นว่ากันในเรื่องของ ครั้งต่อไปกันแล้วกันสำหรับวันนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่องอ.ปัฐ ยิปซีพยากรณ์ด้วยการกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ให้ด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ